โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมไว้ด้วยทุกคนกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ID นะครับในงบหลักสิบวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะผมก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราต้องสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็ทางด้านบนจะเป็น user นะครับผมอันที่สองจะเป็นรหัสผ่านนะผมอันที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคน แล้วก็นี่ครับผม อันที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมีพี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะแล้วก็ กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนี่ครับผมนี่ฮะก็ได้มา เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บเลยนะทุกคนก็โปรโมชั่นพิเศษนะผมตอนนี้นะครับผมก็ โปรโมชั่นพิเศษนะเติมเงินครบ2 99ได้เครดิต02นะทุกคนก็คือเติม300ครบจะได้เติม300ก็ได้600นะทุกคนเติม500ก็ได้1,000นะครับทุกคนนะแล้วก็ ประมาณนี้เลยนะทุกคนแล้วก็นี่เลยครับทุกคนก็ จะมี ID ต่างๆ มากมายเลยทุกคน ID ห่วงข้าว ID หมก F ID โคตรรวยนี่ครับแล้วก็ ID อื่นๆมากมายเลยนะทุกคนแล้วก็ น้องๆที่แบบว่าอยากได้ ID ไหนก็จัด ID นั้นไปเลยนะครับผมนะก็มี ID ให้เลือกมากมายเลยนะครับทุกคนนะ โอเคก็สำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบซองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นนะครับผมก็ สามารถนะครับผมดูคลิปใน YouTube ได้เลยนะทุกคน ดูคลิปใน YouTube ได้เลยนี่ครับผมแล้วก็เอาลิงก์ซองขวัญมาใส่ตรงนี้แล้วกดตรวจสอบการทำรายการก็แค่นั้นเองง่ายๆนะครับทุกคนสบายๆนะครับผมแล้วก็ ไปที่เติมโค้ดนะผมใครอยากได้โค้ดนะใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะทุกคนนี่ฮะ นี่ครับผมใส่โค้ดไปเลยครับ DID-7548 นะครับทุกคนนะแล้วกดตรวจสอบไปเลยครับผม นี่ครับผม100นะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยเนี่ยครับนะโอเค มาทุกคน นี่ครับผมพี่ได้100จริงๆนะทุกคนถ้าได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนบางทีอาจจะได้10 20ก็ได้นะแล้วแต่ ดวงของแต่ละคนนี่ครับทุกคนโอเคครับผมก็เดี๋ยวมาจัดเป็น ID อะไรอ่ะทุกคน พี่อยากได้สายนักแข่งอ่ะทุกคน work ปะ หรือจะเป็น ID หมก F หรือจะเป็น ID หัวคาเนี่ยทุกคน ก็ เป็น ID สายนักแข่งปะทุกคน มาดูนะได้อะไรหรือเปล่าครับ โอเคทุกคนพี่ได้มาแล้วครับสำหรับ ID นะครับผมก็ ID นี้จะเป็น ID ที่เชื่อมเฟซนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็นี่ครับผมเป็น ID นี้เลยแล้วทุกคนก็นะครับผมก็จะมีหัวขาวนะครับผมแล้วก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อนี่นะทุกคนเสื้ออะไรไม่รู้อะโคตรตึงอะทุกคนแล้วก็จะมีหมัดนะเป็นหมัดไซตามะนะทุกคนหมัดจริงจังนะครับทุกคนแล้วก็เกงปีกนก สีฟ้านะครับทุกคนนะ โอ้ตึงทุกคนแล้วก็นะครับผมมีปืนอัพเลเวล7 1ก็บอกว่าผมเป็นซองยาวอัพเลเวล7นะทุกคนนะ ก็โคตรตึงทุกคน นะฮะ นี่ฮะโคตรตึงทุกคน ก็ใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมก็ลองมาสุ่มกันดูได้ทุกคนนะ ตึงจริงตึงจริงนะทุกคน